ครับวันนี้เราก็มา survey นะ ผมได้ยินว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งพี่เคนแนะนำเพราะว่าแกเคยมาเขาว่ามาตกปลาทู เราจะไปดูสถานที่ไว้ก่อนเนื่องจากวันนี้ไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าไปลงเรือครับเนื่องจากจองเรือไว้ เราจะไปดำดูเหมือนพวกปลานะแล้วก็ทำอะไรนะไปดูปลาโลมาพรุ่งนี้จอดให้ว่ายน้ำนะครับอะไรเงี้ยสามชั่วโมง วันนี้เริ่มมาดูสถานที่ที่จะตกปลาก่อนมันมีที่เช่าเบ็ดเช่าอะไรเท่าที่พี่เขาบอกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดู survey ไว้ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดครับข้างหลังนั้นเป็นทะเล อันนี้เป็นสถานีของนายอำเภอหรือตำรวจ เมื่อกี้เกือบไปจอดที่ตำรวจแล้วว่าหันเข้ามาตกใจเลยเบรกเกือบไม่ทันเห็นรถตำรวจเยอะ สัญชาตญาณผวา แม่ แม่ เดี๋ยวไปเดินดูร้านทางนู้นครับเห็นเขาว่ามันจะเป็นทางยื่นออกไปนะแล้วเป็นที่ตกปลามีเสียค่าเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็ รถมา มีเสียค่าเข้าแล้วก็ เอ่อมีเบ็ดให้เช่าเลยแล้วก็มีเหยื่อเขาเหมือนเขาว่าจะเห็นเท่าที่พี่แกบอกว่าเขาจะถามว่าจะตกปลาอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเตรียมไว้ให้แต่ถ้าไปซื้อเองที่วอลมาร์ทก็จะถูกกว่าครับเบ็ดตกอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูกันวันนี้ปะ พรุ่งนี้เราต้องตื่นไปลงเรือกันแต่เช้านะเขาให้ไปโชว์ตัวเก้าโมง ทุกคนก็จะลงหมดเลยนะครับนะก็มีกิจกรรมให้ทำพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเสร็จมาเย็นๆเราก็คงจะมาหาเดินเล่นน้ำหรือมากินอาหารตอนเย็นกันครับตามมาครับผม นี่เป็นบรรยากาศในรัฐชื่อเมืองอะไรนะ
Destin
Destin ฟลอริดานะครับเราขับขึ้นมาจากเมืองเก่าวันนี้ประมาณ
สี่สิบห้านาที
ประมาณ เจ็ดแปดสิบ โลได้ทุกคนมาจากเมืองเอ่อพานามาซิตี้นะครับขับขึ้นมาแล้วก็จะมาอยู่นี่สักคืนสองคืนแล้วเดี๋ยวก็ตอดไปเรื่อยๆถ้าไม่หมดเวลาก่อนนะ ไป บรรยากาศวันนี้ถามว่าร้อนไหมก็ไม่นะมิสซูรีก็อากาศเหมือนกันเว้ยที่นี่เย็นสบายด้วยทั้งที่มันอยู่ใต้กว่าแต่อากาศไม่ร้อนไม่หนาวอากาศดีมากครับดีมากไม่มีเหงื่อเพราะว่าแดดตกแล้วตอนนี้เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง ไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางลงหาดครับน่าจะเป็นสะพานยื่นออกไปแหละที่เขาให้เข้าไปตกปลาได้ ตามมาดู
Is this where, is this where we just started? Bro, you said there was...
See, see the fish?
Wait, is this where we went swimming?
But I don't know, I'm kind of scared.
ก็เมื่อกี้อ่านราคาเรียบร้อยทุกคน สอง ดอลลาร์หรือประมาณ หกสิบ บาทสำหรับผู้ที่จะเดินไปเยี่ยมชม ไปสะพานตรงนู้น แปด ดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อย กว่าบาทสำหรับคนที่จะตกปลานะครับ สามารถพกเบ็ดและอุปกรณ์เหยื่อมาเองได้ ถ้าไม่คิดว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมีอุปกรณ์ให้เช่าในนั้นครับ เอ่อเหยื่ออุปกรณ์อะไรให้นะ แล้วก็เข้าไปตกปลาส่วนเก็บปลาได้หรือได้ไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้อาจจะมี limit ในรัฐรัฐนี้หรือเปล่าว่าวันหนึ่งได้กี่ตัวหรือต้องไซส์ขนาดไหน คิดว่าน่าจะต้องมีกฎหมายควบคุมครับ แต่ผมก็ไม่ทราบนะ เพราะว่าต่างรัฐต่างกฎหมายนะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นร้านอาหารครับ ร้านอาหาร เดี๋ยวเราเดินดูก่อนดูก่อนว่าเราจะย่อยไหม เพราะเราเพิ่งทานข้าวกันมา ถ้าย่อยก็อาจจะนั่งเอาวิวบรรยากาศตอนเย็น ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารน่านั่งครับน่านั่ง ก็จะเป็นราคาสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนบ้านเราแหละครับ เมื่อติดทะเลอาหารทุกอย่างก็จะแพงขึ้น แต่ก็นานๆทีไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปซื้อมาม่ากินที่โรงแรมดีกว่าครับ มาพอมาดูฝั่งทะเล Gulf of ตอนนี้เป็นของอเมริกา
เดี๋ยวก็เหมือนนั่นหรอก <chuckles> ไทยขแมร์
เรา เราตอนแรกอ่ะ เราจะมาจองโรงแรมตรงนี้ครับ ผมมาดูโรงแรมแถวนี้ไว้ เนื่องจากว่าเอ้ยเนี่ยเราจะมาตกปลานะ แต่บังเอิญเราไปทะลึ่งแวะตรงนั้นก่อน แล้วตอนนี้มันมีทัวร์หลาย ๆ บริษัทเลยที่แบบรับแบบจองเรือเพื่อที่จะไปดำดูสัตว์ดูปลานะ แล้วก็ไปดูปลาโลมาครับ เอ่อมีเครื่องดื่มฟรี อะไรบนนั้นหมดเลย ก็เลยว่าเฮ้ยที่จอดอ่ะ มันคิดเท่าไหร่รู้ไหมหกหกร้อยบาททุกคนยี่สิบเหรียญในการที่จะจอดผมก็เลยพรุ่งนี้ก็ต้องเสียค่าจอดอีก จองโรงแรมแม่งแถวนั้นเลย แล้วก็จอดที่โรงแรม แล้วเราก็จะเดินไปขึ้นเรือตอนเช้า เขาก็จะพาเราออกไปกลางทะเลนะครับ ไปดูนะก็มาตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาที่ร้านอาหารนะครับผมดูวิวบรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ก็เป็นร้านอาหารครับ
จนได้เว้ย
อ๋อเย็นนี้ครับผม มาเดินเล่นที่นี่ต่อ หาอะไรกินหาอะไรดื่มครับผม แล้วก็กลับโรงแรมอยู่ตรงข้ามนี่เองครับ ไม่ถึงสองสามร้อยเมตร แล้วนี่ก็จะเป็นเหมือนตลาดนัดนะครับ รถขายเครื่องดื่มของหวานน้ำเย็นเหล้าเบียร์บาร์ร้านอาหาร แล้วก็ริมนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือครับ เรือที่เราจะออกไปก็จอดอยู่นี้แหละครับพรุ่งนี้นะเราจะต้องมาขึ้นกันตอนเช้าจำไม่ได้ว่าลำไหนนะครับ อันนี้เป็นพวกเรือหาปลาที่พาเราออกไปตกปลาเขาเรียกว่าปลาเก๋าแดงไหมอ่ะ red snapper ผมไม่รู้นะ ชื่อภาษาไทย หัวละสามสี่พันบาทครับ ไปออกไปหกชั่วโมง พาเราไปตกก็ได้นะ แต่ว่าผมจะลงเรือที่ว่าพาไป ไปดำดู สัตว์น้ำครับ แล้วก็ปลาโลมา เนี่ยฮะก็เป็นเหมือนงานวัดอย่างเงี้ยครับ เข้ามา มีร้านขายโน่นขายนี่อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ให้ลูกชายสองคนลงไปเล่นลูกบอลนะครับ สองคนหนึ่งพันบาท เดี๋ยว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 รอดูไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวรอดูไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวดูไอ้ตัวเล็กลื่น
As us trying to do this stuff, you know what I mean? Here we're over here like, oh God.
สองคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ เล่นได้สองสองคนนะ ค่าตั๋ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> แย่ ชอบชอบ เดี๋ยวผมเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะ